สวัสดีจ้า ดูน้องงามตาค่ะ โอ้โห น้ำลายไหล เอ้ยเอ้ยพี่งามกระดิกตัวแล้ว พี่งามกระดิกตัวแล้ว วันนี้ก็หนาวอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ลมหนาวมากเลย วันนี้หนาวกว่าเมื่อวานอีกนะ ลมแรงด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ โอ้โหหญิง ดูหน้า ฟินมาก ดูน้ำลายค่ะ ฟินไม่ฟินดูน้ำลายก็พอ <laughs> เออ เอาดูพี่งาม เออ นี่ไง เป็นไงล่ะ เออ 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 เหยียบหัวน้อง เหยียบหัวอ้วนเลยพี่งามลูก ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลยพี่งามเนาะ เหยียบหัวน้องเลยอ่ะ อ้วนบอกเหยียบเลย ขอให้ได้นอนทับขาก็สบายใจแล้ว แค่นี้ก็นอนหลับฝันดีแล้ว <laughs> ยังนอนเฉยอยู่นะคะ ทุกวันเลยนะ ไม่มีวันไหนไม่นอนกอดพี่งาม มาออเซาะเขาจนได้นะ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ นำความน่ารักของน้องๆมาฝากนะคะ ลมหนาวมาแล้ว น้องแก้วก็ยังนอนกอดกัน จะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝน หนูก็ยังกอดกันอยู่แบบนี้นะคะ ก็เป็นความรักของสองพี่น้องเนาะ ที่ไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ โอ้โห หยดติ๋งเลยอะงามตา น้ำลายอะหยดติ๋งเลย ฟินเกินไป สบายบรื๋อเกินไปไหม มีโยกเบาๆ <laughs> โอ้ย น่ารักไม่ไหวแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ